ก่อนอื่นเราติดทองคำเปลวแล้วก็เปลือกหอยนะคะ แล้วก็ใช้ top ค่ะ ฝังเปลือกหอยให้เรียบร้อยนะคะ ใช้สีเจลลี่ค่ะ โทนที่เราชอบเลยค่ะ สัก 2-3 สีนะคะ มาเกลี่ยให้ทั่วค่ะ แล้วก็เป็นสีขาวนมนะคะ เอามา blend ค่ะ ค่อยๆเกลี่ยนะคะ มันจะได้ฟุ้งๆ หลังจากนั้นค่ะ ใช้สีขาวค่ะ เอามาวาดเป็นลายเส้นหินอ่อนค่ะ วาดให้เป็นแบบแตกๆ เส้นตรงๆ เหมือนแบบหินแตกเลยค่ะ มันจะออกมาสวย พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็ top ค่ะ หินแตกของเราก็จะมองเห็นชัดขึ้นเมื่อเรา top นะคะ แววสวยเลย ครูมีคอร์สหินอ่อนออนไลน์นะคะ ซื้อตอนนี้นะคะจะได้รับราคาพิเศษนะคะ ซื้อคู่กับคอร์สดอกไม้นะคะ เราก็จะมีจับคู่กันแล้วลดราคาเพิ่ม ทัก inbox เลยจ้า